หลังไป20 ปีก่อนนะผมยังหนุ่มๆนะโอ้โหผมวิ่งซ้อนไป รับขาละกีไปเลยนะทันนะ
มีนมา
โอ้งั้นเลย
ผมวิ่งจูดไปเลยนะกระโดดฟ้ามับขาละกีไปเลย
โอ้ ไม่ให้หอตกเลยเนี่ยนะโอ้โห
ไม่ให้ตกเลยรับรองมาเป็นลำเลยผมหิ้วมาเป็นลำ
เอางั้นเลยพี่
แม่
โอ้
ผมเกือบจะก้าวอยู่แล้ว
โห
แต่นึกถึง
นี่แก่ไปนิดนึงใช่ไหม
ไม่ ไอ้
คน
ครอบเริ่มเสื่อมมัน
อ๋อก็เลยต้องทำใจ
เอา แม่เลยพลาด
ลงคลิปป่ะลงคลิปป่ะ
ลงนี่ป๋าลงอยู่แล้วผมถ่ายผมไม่มีไปเก็บไว้อ่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าโอ้สาวสวยมาแล้วสวัสดีจ้า
มาเชิญเชิญ
ขอภาพใน Facebook ได้ไหมที่จูจุ๊บกันอ่ะ
โอ้โห
แล้วกล้าลงจริงๆเลยนะ
เพื่อนมันแบ็กเมย์พี่
แม่งจะจะเลยจุ๊บเลยน่ะ
แล้วมี
แปรงฟันยังก็ไม่รู้น่ะ
พอนั่ง
แก้วไปสอง
จูบกันเอาไปลง YouTube เอ้ยไปลงไอ้ Facebook
เฮ้ยจริงอะ
มุมกล้อง
จริงๆเนี่ยครูเนี่ย
พี่มุมกล้องมุมกล้อง
อ๋อมุมกล้องแค่อ๋อมุม
มุมกล้องนะมีนะมุมกล้องนะ
มีมุมกล้องว่ะมุมกล้องของจริงมี
แหมนะ มุมกล้อง
กล้องครับ
นี่แหละเขาเรียกผู้ร้ายปากแข็ง
มันตัดต่อพี่ เพื่อนมันแบ็กเมย์ได้
แหม ชื่นมื่นชื่นมื่น
เอา
แล้วยังไงล่ะ
โอ้ไอ้นั่นมา
พี่จะมาสวนทางผมได้ยังไงเนี่ยฮะ
แวบๆเลย อันนู้นมาแวบ
ผมถ่ายคลิปอยู่พี่มาล่อชัตเตอร์แวบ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 ให้เนี่ย
หน้ามืดเลยครับ
แจกของหวานก่อนนะ
โอ้โหของหวานมาเป็นครก
ถ่ายไปเผื่อ
ไม่มาเป็นถ้วยเลยเนี่ย
อ๋อน้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้มของหวานต้องเอา
เอากล้วยไง
คืนนี้ขี้แตกขี้แตกเลย
กี่แตกกี่แตก บ้าบอกกี่แตกกี่แตก
เนื้อก็สลิม
สลิมมาพี่ยกซดเลยพี่
แกะน้อง
เฮ้ยน้องผ้าเย็นยังไม่มาเลยนะร้อนมากเลยอ่ะ
น้อง
ขอผ้าเย็นหน่อยเร็ว
ฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนี้เดี๋ยวเอา
ผ้าเย็นมาหน่อยผ้าเย็นยังไม่ได้เลย
อันนี้เขาเรียก น้องหนูมาเสิร์ฟอ่ะไปไหนแล้วเข้าเฟรมหน่อยเร็วเดี๋ยวไปลงอยู่ YouTube ก็ดูทั่วโลกรู้ป่ะเนี่ย
งานเข้า
เดี๋ยวงานเข้า
งานเข้า